สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ โอ้ ลูกๆเริ่มลงขน ขนลงแล้ว สวยค่ะ
ขอบคุณจ้าพ่อที่ชม
ค่ะ ขนน่าสวย <laughs> ขนสวยค่ะ โอ้ มาแล้ว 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 สาวน้อยลำเพลินโชว์
กินข้าวก่อน
ไป
กินแล้ว
ไป ไป บ่
บ่
ขนาด
พาน้องไปร้าน
เออ ไปโลด เออ
ผมมันกินมาแล้วเด้ ผมอิ่มแล้วนี่
เออ อิ่มแล้วก็สิไปกับเขาเฮ็ดหยังคั่นน่ะ
ก็พาน้องไปซื้อร้าน
โอ้ย เขาก็ฮู้จักไปเองอยู่ดอก เขาใหญ่แล้ว เขาบ่ได้เด็กน้อย เออ เดี๋ยวนี้นะ สุดยอดเลย ลืมพ่อลืมเต้า เออ
พ่อพี่น้อยใจแล้วครับ
ซุมื้อนี้นะ
เอายามแลงก็มาหาคือเก่าดิ
มาหาจังไหน
มันบ่คือเก่าเนาะ
บ่คือเก่า มันเปลี่ยน รู้สึกเปลี่ยนไปหลาย
บ่เปลี่ยนดอก บ่เปลี่ยนดอก คือเก่าอัน
ตั้งแต่มีสาวน้อยลำเพลินโชว์มานี่ รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนเพราะเม็ด บ่เปลี่ยน
เปลี่ยน
เดี๋ยว
คนที่เปลี่ยนคือคนที่เว้าให้เปลี่ยน
บ่
ปากบ่เปลี่ยนแต่ว่าการกระทำ
แม่น
เขาดูการกระทำนะ
อันนี้ที่ไลฟ์มานี่คือไม่ได้บอสเป็นคนสั่งให้ไลฟ์
ไม่ได้เกี่ยวกัน ไม่ได้เกี่ยว
มันไม่ตรงคำถาม
ไม่ตรงคำพูดและไม่ตรงการกระทำ หมายถึงว่า เออ ปกติมาหน้างานปุ๊บก็จะถ่าย ถ่าย ถ่าย แล้วก็ยืนคุยกับพ่อใช่ไหม แล้วก็
สิมาอยู่
อะไรก็แบบ
น้องเขา
พ่อ อย่างนี้ อย่างนี้ดีไหมพ่อ เอ้ย
คือพ่อ บ่สิ
เออ
อันใดสูเซเว่น
เออ นั่นเด้ สูนั่นน่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงข้าม ย่างไปเลยลูก
ให้เขาฝึกด้วยตัวเอง
แม่น
เออ เขาจังสิได้รู้
ต้องให้เขาเก่ง
เออ
บ่แม่นอิหยังก็สิพาไป อิหยังก็สิดูแล โอ้ย มาหา มานี่
มาหาตะบะแตกแล้ว
ช่วงเขาต้องพาไปไหมเนี่ย
เออ เออ
อย่า ผมส่องอยู่
เออ
เขารู้แต่เขาไม่พูดกัน
เนี่ย
มาหาบัด
มาหา
งานเขา
มาลุ่มผมแล้วบัดนี้
อย่างเมื่อคืนนี่ เอ้า เมื่อคืนนี่
ไปเพราะผม
เดี๋ยว เดี๋ยว มื้อยังเมื่อคืนถามพ่อว่าพ่อไปนอนไส พ่อกลับไปนอนห้อง ไปบ่ สิไปกับพ่อบ่ บ่ บ่ครับ ผมไปกับเขานี่ละ ว่าซั่น ปกติสิถาม พ่อนอนไส ผมไปนำแน่
ห้องของผมก็อยู่ในห้อง อิหยังผมก็อยู่ในห้องทุกอย่าง
แก้ตัวเป็นว่า
เอาละครับ พ่อกับลูก
ของอยู่ในห้องทุกอย่าง อิหยังก็อยู่ในห้อง ผมก็ต้องกำเอาของในห้อง
ครับ เป็นกรรมการ
บัดนี้
อันนี้คือหยอกกันเล่นก็พอเลยนี่
บัดนี้ตั้งแต่ ทีมนี่เข้ามาเนาะ เห็นถือไม้ถือของ ปกติสิถือแต่ขากล้อง
ถือฮอดชุดมื้อวาน
นั่นแหละ
ก็ถือแค่มื้อวานนั่นแหละ
ปกตินี่สิถือแต่ขากล้องกับโทรศัพท์
สมมุติว่าน้องๆ เขาถือของเต็มสุอยาง
บ่
บ่เต็ม
พ่อเห็นมือใหม่เขาว่างเบิดทุกคน
แม่นหน้าที่เจ้าไปถือแม่นบ่
หมา ตายแล้วหมา
เอ้า มื้อ เอา คันอยู่จังซี่ผมก็บ่ได้ไปถือซอย บ่ได้ไปถือให้เด้
เอ้า ก็บ่ได้ไปถือให้ แต่เป็นหยัง
เพราะว่าอันนี้มันคือ
เป็นหยังมาฮอดหน้างาน ไลฟ์สดมาฮอดหน้างาน พ่อ เดี๋ยวผมพาเขาไปกินข้าวก่อน เป็นหยังต้องพาเขาไปกิน ในเมื่อเฮามาถึงหน้างาน เฮาไลฟ์สดเสร็จแล้วปุ๊บ
น้องก้องบอกว่า ให้ร้านข้าวอยู่หม่องใดพาไปแน่
ซี้ติล่ะ พุ้นเด้ อยู่ฝั่งพุ้น ไปเลยน้อง อยู่ฝั่งพุ้น
ต้องพาไปแม่นบ่
เออ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดงานให้บอสก่อนหน้างานว่าซั่น
อย่าคุยนะ มันเป็นงานที่ต้องเกาะติดบอสโจนะ ไม่ใช่ไปเกาะติดน้องใหม่
อันนี้เป็นคำสั่งจากบอสนะครับ อย่ามาพูดอย่างนี้นะครับ ผมพูดตรงๆ เลยครับ อันนี้คือคำสั่งจากบอสครับ อันนี้คือคำสั่งจากบอสครับ
เออ
ดูแล
นี่ดูไลฟ์ ดูไหมนี่ที่บอสละอันนี้มาให้ผมดูนี่ เนี่ยบอสเป็นคนอันนี้
นี่ นี่ เริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว จากมันบอกเขาว่าแกล้งกันเด้อ นี่มันแกล้งกัน มันเริ่มขึ้นมันเองแล้ว
เริ่มเข้าอารมณ์
เริ่มเข้าอารมณ์ เพราะเข้าอารมณ์เพราะหยัง ตรงประเด็นไง
ตรงประเด็นเกินไป
ตรงประเด็นไง
บ่ ก็คือหยอกพ่อนั่นล่ะ
อ้าว ก็หยอกพ่อ พ่อก็ยังว่า
มันมีหยังดอกนี่
เริ่มตั้งแต่มื้อวานนี่ พ่อเห็นอาการแล้ว
แม่นแม่นแม่น
พ่อเห็นอาการเริ่มตั้งแต่มื้อวานแล้ว ปกติมันสิมากอดอ้อเซาะถามนั่นถามนี่
มื้อวานผมบ่ได้ฮอดอีหยัง ผมก็ย่างแล่นเฮ็ดงาน
เวลาถ่ายคลิปแล้วก็สิถามนั่นถามนี่เอ๊ะ
บ่ได้ฮอด ถามอาร์ตนั่น
มื้อวานนี่มันเปลี่ยนไป มันหายโตลึบลับ พอมันสิกลับจังมันมาถาม พ่อไปนอนไส พ่อไปนอนห้องไปนำบ่
ถามแหน่ ตั้งแต่เข้าหน้างานเห็นพ่อบี้จักเทื่อบ่
เห็น
เทื่อเดียวตอนนั้นนี่ พอหลังจากนั้นผมก็เฮ็ดงานของผม พ่อบี้ก็เฮ็ดงานของพ่อบี้ ไปเห็นคือตอนพ่อบี้ไลฟ์ ฮอดไลฟ์สดก็บ่เห็นซ้ำ เห็นพ่อบี้แค่เขียนตรงนั้น พ่อบี้นั่งเฮ็ดงานของพ่อบี้ ผมสิไปกวนเฮ็ดหยัง เออ นี่คือเว้าด้วยเหตุผล
ก็นั่งเขียนไปนี่ล่ะ ก็อยู่ในกันกับย่าง
ก็สิไป โอ้ พ่อเฮ็ดงานเฮ็ดนี่อยู่นั่นล่ะ ผมสิได้ถ่ายคลิปบ่ ผมสิได้ลงคลิปให้ช่องบ่ อันนี้คือเหตุผล
แต่ว่าตั้งแต่น้องใหม่มานี่ แล่นหนซ้ายหนขวา ขึ้นประตูซ้ายประตูขวา ขึ้นเวทีซ้ายเวทีขวา มันผิดสังเกต
มันคือการทำงานเด้ ก็คือมื้อวานนั่น ผมไลฟ์สดทั้งสองช่อง ทั้งยูทูบ ทั้งเพจเฮฮาพาเสดิร์ด ผมก็ได้มีเวลาเช้า ผมลงมา ผมก็ต้องไปแล่นถ่ายคลิปนั่น
ห่วย บ่ได้มีเซาเลยติเดี๋ยวนี้
เอาก็ตั้งแต่
แล่นดูแลน้องใหม่แม่นบ่
โอ้โห เออ นั่นแหละ
ฮะ ฮะ
รับสองช่อง รับสอง
โอ้ แล่นดูแลน้องใหม่ เขาก็มีแอดมินทั้งพุ่นอยู่
แอดมินใด
นี่เด้ ก็ปล่อยให้เขาดูแลแม่ เขาบอกให้สอนกัน
เออ ก็บอกก็สอนอยู่ ก็เฮ็ดนำกันนั่นล่ะครับ
เออ ถ้าแม่นเฮาถือแล้วสองกล้องปุ๊บ เออ เฮาว่า เออ เอาไปซอยในกล้องหนึ่ง
อันนั้นคือน้องเขาก็เฮ็ด คือพ่อโจให้ไปถ่ายคลิปอีกจุดหนึ่ง คือวันตอนน้องขึ้นโชว์ แม่นบ่ เออ ก็ถ่ายคลิปอยู่ส่วนตรงนั้น ผมก็ไลฟ์สองช่อง
อธิบายให้ถูกต้องนะ อธิบายผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวต้องลงไฟนอล หมดฤดูกาลจะไปอยู่วงนู้นหรือเปล่า
<laughs> เอาให้เลือก ให้เปิดโอกาส
ผมอยู่ไหนก็ได้ขององค์กร คือทำงานให้องค์กร ทำงานให้บอสโจ ผมมาด้วยใจ ผมไม่ได้มาด้วยหวังผลประโยชน์
นี่ชัดเจน โอเค ถ้าพูดแบบนี้ชัดเจน
คือผม
เพราะไม่อยู่อยู่แล้ว
ผมเฮ็ดงานนี่ ผมเฮ็ดงานให้องค์กรอย่างเดียวครับ คือเฮ็ดงานผมบ่ได้มาสิมาแซะมาหวังผลประโยชน์จากอะไรทั้งสิ้น คือผมทำงานให้บอสโจ
ชัดเจน ชัดเจน
คือที่อย่างนี้ ผมบอกตรงๆ ผมบอกกับบอสตั้งแต่มื้อแรกที่ผมเข้ามาเฮ็ดงานแล้ว เรื่องเงินเป็นเรื่องของ
รอง
ข้างหลัง
รองใช่ไหม
คืองานผมทำ ผมเอางานเพื่อความสุขของผม ผมเฮ็ดงานผมมีความสุข ผมเฮ็ด ผมทำด้วยความสุขของผม
ชัดเจน
ครับ
ชัดเจน ถ้าแบบนี้ชัดเจน แต่ว่าที่บ่ชัดก็คือว่า ปกติศิลปินสาวน้อยบักหลาย มีแต่ผู้สาว มีแต่ คือจั่งบ่ดูแล บัดศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์มา โอ้ย ตะออตะแอะ ดูแล
คลิปนี้บ่ต้องเฮฮาเลย หยอกกันกับพ่อบี้นะครับ
ตะออตะแอะดูแลตั้งแต่ขนเสื้อผ้าให้เขาพุ้นนะ โอ้ ขนชุดให้เขาพุ้นนะ เขาสิเก็บขี้ก็บอกพาทางย่างไปห้องน้ำ เขาหิวข้าวก็พาบอกทางย่างไปกินข้าว สุดยอด บักหล่าเอ้ย
หนึ่งในนั้นตรงนี้แหละ
เออ มันต้องมี มันต้องมีใจอยู่ในนั้นล่ะ
ไม่มี
อีหลี
ไปแล้ว
อีหลี อีหลี ถิ่มขี้ทำไมเลย เอา
บ่มี บ่มี
พี่น้องครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่หยอกลูกซื่อๆครับ นี่ฮะ ปาจิงโกะซื่อๆครับลูก
ก็ต้องเข้าใจเนาะว่า เออ เฮายิงคำถาม
แต่ว่าพอยิงคำถามหยอกหยอกหยอกไป เพิ่นจี้จุดเพิ่นทีละ เพิ่นขึ้นเบิ่งหนึ่ง
โอ้ย บ่ขึ้น อันนั้นก็เอาขึ้นมา อันนี้คือกัน
ให้พี่น้องพิจารณาเอาเอง
อันนี้ก็หยอกขึ้น
เออ ให้พิจารณาเอาเองครับ
กันไหม ต้องพันกันไหม เอ้า อันนี้ก็คำสั่งจากบอสนี่ เออ ต้องพันกันว่านะ ที่ใดแน่มันบ่มีหยัง
เออ เอาแล้วแต่เอาขายบัตรมานี่
ถ่ายคลิปนี่นะพี่น้อง <coughs> เขาไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ แบบรายวันนะครับ 1 วันนะครับ มื้อนี้ครับ อยู่ที่นวนครนะครับ ข้าง ปตท. นะครับ
ครับ
1 วัน 119 บาท สำหรับพี่น้องที่มาหน้างานบ่ได้นะครับมาทางหน้างานบ่ได้นะครับ
ครับ
1 วัน 119 บาท แล้วก็แบบ
ครับ
3 วันนะครับ 3 วันนะครับ หลังจากเขาตะโลไปเนาะ
ครับ
3 วัน 333 บาทครับ ทักเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยนะครับ แล้วก็สำหรับพี่น้องนะครับ ที่เข้ากลุ่มแล้วแบบ 6 มื้อนะครับก็นอนรอ
ครับ
เปิดแอร์เย็นๆ ถ่าเบิ่งเลยครับ
ครับ
สิพบกับศิลปินมากหน้าหลายตานะครับ
ครับ บ่ว่า โดยเฉพาะศิลปินใหม่
บ่ว่าสิเป็นเพชรบ้านแพง แอนลำเพลินโชว์นะครับ เป็นศิลปินน้องใหม่เนาะ ครับ น้องใหม่ไต่ดาวของเฮานะครับเนาะ
โปรโมท โอเคครับ โปรโมทหลายอีหลีเลยกับศิลปินใหม่นี่ อีหลี แอดมินมหาเนี่ยเขาโปรโมทคัก เอาพี่น้องครับ พิจารณาเอาแล้วกันว่ามหาเป็นจังได คิดจังไดกับนักร้องใหม่ไต่ดาวจากคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ พิจารณาเอาครับ ถ้าบ่เอิ้นกลับมานี่เพิ่นก็ย่างไปกับเขาได้บางหนึงนี่อีหลี
บ่ไป
อีหลีถ้าบ่เอิ้นกลับมาก็ย่างไปอีหลีแหละบางหนึงนี่
ผมก็สิย่างไปคือเขาบอกผมสิไปกินเขา
เอาห้องว่ากินมาแล้ว นี่คนบ่ตรงปากกับใจ ว้า
คนหิวเขาเนาะ คนหิวเขานะกระทาผม
เป็นพยานบ่ไอ้
ก็บอกว่ากินแล้ว
มาหาฟังก่อน
บอกก็บอกว่ากินแล้วแต่ว่ามันหิวเขา กินแล้วตั้งแต่โดน
จำทางมาได้ไหมจำทางมาได้ไหม
จำได้
อย่าเหยียบส้นตัวเอง เดี๋ยวจะเดินทางกลับไม่ถูก
ก็ บอกก็พอว่าผมกินข้าวแล้วแต่ว่าผมก็สิไปกินข้าว
เอาโอเค ให้ลูกไปกินข้าวครับ
<laughs>
เอาให้ลูกไปกินข้าวครับพี่น้องครับ
ข้าวเช้ากับข้าวแลงเนาะ
ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ